เราเพิ่งฝึกได้แค่ห้าวันเท่านั้นนะครับยังไม่เต็มที่นะครับร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับสำหรับวันนี้ครับคือฉากแรกนะฮะลำดับแรกนะครับเราก็จะฝึกให้น้องได้ไปขึ้นโต๊ะนะครับจากโต๊ะฝั่งโน้นมาฝั่งนี้นะครับค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับการแสดงของเรานะครับก็อยู่ระหว่างของการฝึกสอนนะฮะเป็นการสาธิตนะครับการฝึกสิงโตนะครับและน้องเสือโคร่งนะฮะที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ขณะนี้นะครับเป็นน้องเสือโคร่งนะครับพันธุ์เบงกอลไทเกอร์นะครับอายุหกเดือนนะครับเราเพิ่งฝึกได้แค่ห้าวันเท่านั้นนะครับสำหรับการฝึกสอนนะครับต้องใช้ระยะเวลานะครับและความอดทนนะครับ สำหรับน้องเสือโคร่งสองตัวนะครับมีชื่อว่าน้องหมื่นล้านนะครับและน้องแสนล้านนะฮะนี่นะครับในอนาคตนะครับก็จะเป็นดาวรุ่งนะครับมามาโชว์นะฮะในวันข้างหน้านะครับ สำหรับการฝึกของเรานะครับเราเพิ่งฝึกได้แค่ห้าวันนะครับฉากแรกนะครับก็จะให้น้องนะครับมานั่งเก้าอี้ให้ได้ก่อนนะครับต้องใช้เวลาพอสมควรกันเลยนะครับที่นั่งอยู่บนเก้าอี้นะครับมีชื่อว่าน้องแสนล้านนะครับอยู่ข้างล่างนะคือน้องหมื่นล้านนะครับเป็นพี่น้องกันเลยนะครับตระกูลเบงกอลไทเกอร์นะครับหรืออีกที่หนึ่งว่านะฮะเป็นเสือโคร่งพันธุ์เบงกอลนะครับหรือว่าเสือลายพาดกลอนนะครับ นี่นะครับเรานำให้ดูนะครับความน่ารักนะครับเราฝึกกันยังไงนะครับว่าเขาฝึกกันแบบไหนนะครับสำหรับการฝึกสอนนะฮะเราจะใช้เพียงอาหารนะครับเป็นสื่อในการฝึกสอนนะฮะอนาคตข้างหน้านะครับเราก็จะเปิดเป็นโชว์ใน ในอนาคตนะครับเราจะไม่มีการบังคับน้องใดๆทั้งสิ้นนะฮะนี่นะครับความน่ารักความผูกพันนะครับสำหรับคนกับน้องเสือนะครับ โอเคครับเสร็จสับไปเรียบร้อยจากความน่ารักของน้องๆนะครับจากนี้นะครับก็จะให้น้องเสือโคร่งนะครับได้กลับไปพักผ่อนกันเลยนะฮะเพื่อเป็นการเสียเวลานะครับเรามาชมรุ่นพี่นะครับของน้องแสนล้านน้องหมื่นล้านนะครับที่เราฝึกไว้แล้วนะฮะเรามาชมกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ โอเคหมื่นล้านแสนล้านเข้าบ้านได้แล้วหนู นี่นะครับเราจะฝึกตั้งแต่วัยห้าเดือนเลยนะครับฝึกไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าน้องจะจำนะครับจนกว่าน้องจะเก่งนะครับเราก็จะไม่มีการบังคับน้องใดๆทั้งสิ้นนะครับการฝึกสอนเราจะไม่มีการบังคับใดๆทั้งสิ้นนะเราจะใช้เพียงอาหารนะครับเป็นสื่อในการฝึกสอนนะครับและใช้ความผูกพันนะครับอยู่ด้วยกันมาตั้งแต่เล็กนะครับเราฝึกด้วยกันมาแต่เล็กนะฮะ โอเคครับเพื่อเป็นการเสียเวลานะเรามาชมรุ่นพี่ของน้องแสนล้านแสนล้านนะครับมาพบกันเลยนะฮะฉากแรกนะครับมาพบกับน้องทองดีนะครับเป็นไลไลเกอร์นะฮะเก่งแล้วนะครับเราฝึกได้แล้วนะครับ สำหรับน้องทองดีนะครับน้องไม่ใช่เสือนะครับและไม่ใช่สิงโตนะครับเรียกกันว่าไลไลเกอร์นะครับเป็นสัตว์สายเลือดใหม่นะฮะเป็นสัตว์สายเลือดผสมนะครับจะมีที่นี่ที่เดียวนะครับในประเทศไทยนะครับหรือมีที่นี่ที่เดียวนะฮะในเอเชียของเรานะครับ ก่อนอื่นนั้นให้น้องทองดีไปทักทายแขกผู้เกียรติซะก่อนสวัสดีค่ะ นี่นะครับแล้วงานนี้ครับเรามาชมความสามารถครับของน้องทองดีกันเลยนะครับในการกลิ้งตัวนะครับเอาพร้อมหรือยังทองดี มาหมุนตัวให้ท่านผู้ชมได้ชมกันหน่อยลูกเอ้ยเอาหนึ่งสองโลลิงนี่นะครับรอบแรกก็ผ่านไปแล้วนะครับเรามาชมรอบที่สองกันเลยนะครับในการกลิ้งตัวนะครับโอเคทองดี โลลิง หมุนตัวสนุกนี่นะครับรอบที่สองก็เสร็จสับไปเรียบร้อยนะครับเรามาชมกันต่อรอบที่สามกันเลยนะฮะทองดีโลลิง โอเคครับรอบที่สี่กันเลยนะครับเรียกได้ว่าสุดยอดกันเลยทีเดียวนะครับ ทองดีทองดี ว่ายังไงอีหนู หนึ่งสอง two three โอเคครับรอบสุดท้ายนะครับรอบที่ห้านะครับอายังไงทองดีหนึ่งสองสี่ขอเสียงปรบมือให้น้องทองดีนะครับนี่แหละครับความสามารถและความน่ารักของน้องๆสิงโตนะครับเอามารยาทที่ดีทำยังไงหนูขอบคุณค่ะ ดีนะครับมารยาทที่ดีไปมาลาไหว้นะครับโอเคครับเพื่อเป็นการเสียเวลาครับจะให้น้องทองดีนะครับได้กลับไปพักผ่อนกันเลยนะครับสำหรับการแสดง